สวัสดีครับคุณผู้ฟังเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า กระดูกนับเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของร่างกาย ช่วยให้เคลื่อนไหวและทำกิจกรรมต่างๆได้คล่องแคล่วตามปกติในทุกๆวันของเราส่วนปัจจัยที่มีความเสี่ยงในการบั่นทอนมวลกระดูกของเรานั้นที่จะต้องควรระมัดระวังได้แก่การทานอาหารที่มีโปรตีนสูงมากจนเกินไปเช่นผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนักกีฬานักกล้ามที่เพิ่มปริมาณโปรตีนในอาหารจนเกินจำเป็นพบว่าจะทำให้ร่างกายขับแคลเซียมออกมามากเกินไปทำให้กระดูกมีโอกาสหักได้มากกว่าคนที่ทานอาหารในสัดส่วนที่เหมาะสมครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มชนิดต่างๆนั้นจะพบว่าเครื่องดื่มประเภทกาแฟจะทำให้สมดุลแคลเซียมในร่างกายลดลงและสารคาเฟอีนในกาแฟจะทำให้เซลล์กระดูกไม่สามารถสร้างกระดูกใหม่ได้ปริมาณเซลล์กระดูกที่ตายก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับดังนั้นปริมาณที่แนะนำคือไม่ควรดื่มกาแฟเกินวันละ4แก้วถัดมาเป็นจำพวกน้ำอัดลมชนิดต่างๆจะมีภาวะความเป็นกรดสูงมีสารคาเฟอีนและสารคาร์บอเนตจะเพิ่มความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนได้ครับส่วนเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์จะมีผลลบต่อมวลกระดูกเช่นกันครับหากมีการดื่มในปริมาณสะสมที่มากก็สามารถเพิ่มความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนได้ครับอีกทั้งการสูบบุหรี่ทั้งคนที่สูบอยู่แล้วหรือเคยสูบและบางคนเลิกสูบไปแล้วก็มีความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนมากกว่าคนที่ไม่ได้สูบครับนอกจากนี้อาหารประเภทรสเค็มจัดหรืออาหารที่มีปริมาณโซเดียมสูงๆเช่นขนมกรุบกรอบชนิดต่างๆจะทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียมโดยมีการขับออกทางปัสสาวะมากกว่าปกติด้วยครับส่วนผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่1และชนิดที่2ล้วนมีความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนสูงกว่าคนทั่วไปเพราะน้ำตาลจะไปจับเซลล์กระดูกทำให้อัตราการสร้างเซลล์กระดูกใหม่ลดลงครับส่วนการออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไปอาจส่งผลเสียกับกระดูกของเราได้เช่นกันครับจากการวิจัยทางวิชาการจะพบว่าคนที่ชอบวิ่งออกกำลังกายโดยวิ่งมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เมื่อเวลาผ่านไปจนมาถึงอายุ50ปีมักจะมีอาการปวดเข่าแบบรุนแรงรักษาอย่างไรก็ไม่หายเมื่อไปพบแพทย์เพื่อทำการเอ็กซเรย์ MRI จะพบว่ามีปัญหาที่ข้อเข่าแทบทุกคนโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับเส้นเอ็นตรงข้อเข่าอักเสบครับดังนั้นเราควรออกกำลังกายแต่เพียงพอเหมาะไม่ควรหักโหมจนเกินไป ให้มันสังเกตว่าหากมีความเจ็บปวดขึ้นมาที่อวัยวะส่วนใดของร่างกาย นั่นย่อมแสดงว่าร่างกายตรงส่วนนั้นต้องการให้เราหยุดพัก หากเรายังคงฝืนไม่หยุดพักย่อมส่งผลเสียต่ออวัยวะในส่วนนั้นในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นเราควรมาเรียนรู้วิธีการง่ายๆในการเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง โดยการเดินออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปทำงาน เดินไปทำไร่ทำสวน หรือทำงานบ้านทั่วไป ย่อมส่งผลดีต่อกระดูกของเรา โดยมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษพบว่าคนที่เดินเป็นประจำจะมีมวลกระดูกมากกว่าคนที่เดินน้อยหรือไม่ค่อยเดินเลยในแต่ละวัน โดยให้ยึดหลักในการเดินเพื่อสุขภาพ 4 เทคนิคดังนี้ครับ เทคนิคที่ 1 ควรเดินให้ได้ในระยะทางวันละ 2-3 กิโลเมตร หรือประมาณ 19,000 ต่อวัน รับฟังดูแล้วอาจจะมองว่าเดินไกลมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว หากเราฝึกเดินไปเรื่อยๆ ก็สามารถเดินได้ไกลกว่านี้อีกหลายเท่าครับ แต่ก็ต้องดูสภาพร่างกายที่เอื้ออำนวยของแต่ละคนด้วยครับ เพราะความแข็งแรงไม่เท่ากัน อาจปรับลดลงตามความเหมาะสมได้ครับ เทคนิคที่ 2 ถ้ารู้สึกว่าการนับก้าวในการเดินรู้สึกยุ่งยากมาก ให้คุณลองใช้วิธีง่ายๆ คือเดินให้ได้อย่างน้อย 30 นาที หรือรวมแล้วใน 1 สัปดาห์ เดินให้ได้สัปดาห์ละ 150 นาที โดยจะทำครั้งเดียวให้ครบ หรือจะแบ่งทำ 2-3 ครั้งใน 1 สัปดาห์ก็ได้เช่นกันครับ เทคนิคที่ 3 เมื่อรู้สึกเหนื่อยหอบในระหว่างที่เดิน ให้สังเกตว่าหากพูดออกมาแล้วมีอาการคำพูดขาดเป็นช่วงๆ พูดได้ไม่ต่อเนื่อง ให้คุณชะลอฝีเท้าลง แต่ถ้ามีอาการหนักมากขึ้น ควรหาที่นั่งพักในทันทีครับ ไม่ควรฝืนเดินต่อไปอย่างเด็ดขาด อาจส่งผลเสียต่อระบบหายใจหรือหัวใจของเราได้ครับ เทคนิคที่ 4 ควรเริ่มต้นการเดินออกกำลังกายจากสัปดาห์ละ 3 วัน แล้วค่อยๆเพิ่มเป็นสัปดาห์ละ 5-6 วันต่อไปครับ ถึงจะเห็นผลที่ดีต่อร่างกายของเรา โดยเฉพาะการเดินที่ถูกวิธีจะทำให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้นมาได้ครับ ส่วนคุณผู้ฟังต้องการมองหาอาหารที่สามารถเพิ่มปริมาณแคลเซียมในร่างกายของเรา ก็สามารถรับประทานได้จากอาหารประเภทนมสดทุกชนิด นมถั่วเหลือง กุ้งแห้งกะปิ ปลาเล็กปลาน้อย ปลาสลิด หอยนางรม ผักใบสีเขียวที่มีลักษณะใบที่แข็งๆ เช่น ใบคะน้า ใบยอ ใบชะพลู การรับประทานงาดำและข้าวโพดหวานก็มีส่วนช่วยบำรุงกระดูกของเราให้แข็งแรงได้เช่นกันครับ หากเป็นไปได้ในแต่ละวันให้ร่างกายของเราได้สัมผัสกับแสงแดดในยามเช้าตรู่ก็จะเป็นการดีมากครับ เพื่อให้ร่างกายได้สังเคราะห์วิตามินดี มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างแคลเซียมทำให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรงครับสำหรับคติสอนใจในตอนนี้เป็นเรื่องราวความประทับใจ ของการมีจิตเมตตาของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่มีต่อสัตว์ที่อยู่ในป่าในตอนต้นเดือนพฤษภาคม 2565 กระผมได้เปิดชมรายการใน YouTube ช่องหนึ่ง ได้เห็นคลิปวิดีโอของช่องเฉลิมชัยชาแนลที่ทำคอนเทนต์เรื่องราวการหาของป่าหารังผึ้งมิ้มโดยคุณเฉลิมชัยเป็นผู้ดำเนินรายการในทุกคลิปวิดีโอมีอยู่ในตอนหนึ่งที่คุณเฉลิมชัยได้ลงคลิปเกี่ยวกับไปพบตัวอีเห็นติดบ่วงดักสัตว์อยู่ภายในป่าด้วยความสงสารคุณเฉลิมชัยจึงทำการปล่อยตัวอีเห็นตัวนั้นกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งกระผมนึกถึงความมีจิตเมตตาของคุณเฉลิมชัยเป็นอย่างมากหากคุณเฉลิมชัยจับตัวอีเห็นไปก็สามารถทำได้ง่ายๆแต่เพราะความสงสารที่ตัวอีเห็นมีขนาดใหญ่เท่าๆกับลักษณะของแมวตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งซึ่งคิดว่าอีเห็นตัวนี้อาจมีลูกน้อยหรือครอบครัวรออยู่ในป่าก็เป็นได้ด้วยความอนุเคราะห์ในครั้งนี้จึงทำให้สัตว์ตัวนี้ไม่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวและคุณเฉลิมชัยก็ยังให้ชีวิตสัตว์เป็นทานอีกด้วยครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้กระผมนึกถึงเรื่องกฎแห่งกรรมอยู่เรื่องหนึ่งที่เคยได้อ่านมาเป็นเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านได้ช่วยชีวิตสัตว์ไว้จึงทำให้พ้นจากวิบากกรรมเก่าได้อย่างน่าอัศจรรย์เรื่องราวมีดังต่อไปนี้ครับย้อนไปเมื่อเหตุการณ์เมื่อ40 ปีที่ผ่านมาพระภิกษุรูปหนึ่งท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดดุสิตารามแขวงบางยี่ขันเขตธนบุรีท่านได้รับกิจนิมนต์ไปสวดมนต์ฉันเช้าที่บ้านคหบดีผู้หนึ่งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาท่านได้กำหนดเวลาเดินทางในตอนบ่ายจากกรุงเทพเพื่อเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมาให้ถึงในเวลาช่วงเย็นๆเพื่อให้ทันสวดมนต์และฉันเช้าในวันรุ่งขึ้นบ่ายวันนั้นท่านได้โดยสารรถแท็กซี่ให้ไปส่งที่สถานีขนส่งสายเหนือหรือที่รู้จักกันดีว่าสถานีขนส่งหมอชิดนั่นเองเพื่อที่จะได้ขึ้นรถโดยสารไปจังหวัดนครราชสีมาระหว่างที่รถแท็กซี่ออกจากวัดมาได้ไม่นานท่านก็มองเห็นที่กลางถนนข้างหน้ามีปูนาตัวขนาดใหญ่ตัวหนึ่งกำลังยืนจังก้าชูก้ามอยู่กลางถนนท่านสายตาไวมากที่มองเห็นสัตว์ตัวเล็กๆครึ่งน้ำครึ่งบกทำเช่นนั้นอยู่กลางถนนท่านก็นึกเอ็นดูเกิดความสงสารกลัวว่าจะถูกรถผ่านไปมาจะทับตายเสียเปล่าจึงขอร้องให้คนขับแท็กซี่หยุดรถข้างถนนแล้วท่านก็ลงไปต้อนให้ปูตัวนั้นลงน้ำในคูข้างทางเพื่อให้พ้นจากภัยอันตรายแต่ปูตัวนั้นทำท่าไม่ยอมให้ต้อนลงข้างทางง่ายๆอย่างที่ท่านคิดท่านพยายามต้อนไปทางซ้ายมันก็วิ่งชูก้ามไปทางขวาถ้าต้อนไปทางขวามันก็หนีมาทางซ้ายเหมือนกับเล่นจับปูใส่กระด้งไม่มีผิดกว่าจะต้อนมันลงน้ำข้างถนนได้ก็เล่นเอาท่านเหนื่อยและเสียเวลา หลายนาทีภิกษุรูปนั้นเมื่อเห็นว่าปูลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยและปลอดภัยแล้วท่านก็กลับขึ้นรถแท็กซี่เดินทางต่อไปเมื่อไปถึงสถานีขนส่งสายเหนือหรือที่เรียกกันว่าสถานีขนส่งตลาดหมอชิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงถามพนักงานว่ารถจะไปนครราชสีมาจะออกเวลาเท่าไหร่พนักงานที่สถานีขนส่งได้บอกว่ารถเดินทางไปนครราชสีมาเที่ยวสุดท้ายสำหรับวันนี้เพิ่งจะออกไปจากสถานีเมื่อสักครู่นี้เองครับพระภิกษุรูปนั้นจึงสอบถามต่อไปว่าแล้วจะมีรถคันอื่นที่สามารถไปนครราชสีมาได้อีกหรือไม่เพราะมีกิจนิมนต์ในตอนเช้าวันพรุ่งนี้หากไปไม่ทันจะเสียหายเป็นอย่างมากพนักงานจึงตอบกลับไปว่าถ้าท่านจะไปจริงๆก็ต้องอาศัยรถอุดรหนองคายแต่รถสายนี้เพียงแต่ผ่านตัวเมืองถนนรอบนอกไม่แวะเข้าตัวเมืองท่านต้องหารถคันอื่นต่อเข้าไปที่ตัวเมืองอีกทีครับเมื่อไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ท่านก็มีความจำเป็นที่จะต้องโดยสารรถอุดรหนองคายอย่างไม่มีทางเลือกเมื่อรถวิ่งมาได้ไม่นานก็มองเห็นข้างหน้ามีคนมุงดูและมีความชุลมุนวุ่นวายเป็นอย่างมากในเวลานั้นเมื่อรถโดยสารของพระภิกษุรูปนั้นวิ่งเข้าไปใกล้กับที่เกิดเหตุก็พบว่าได้มีรถโดยสารคันหนึ่งที่พลิกคว่ำอยู่ข้างทางโดยมีผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนอนเรียงรายอยู่บนถนนข้างทางเป็นจำนวนมากตำรวจทางหลวงและรถพยาบาลต้องทำงานกันอย่างหนักเพราะมีผู้ได้รับบาดเจ็บแข้งขาหักร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีทั้งหญิงและชายจำนวนมากและที่น่าตกใจเป็นอย่างมากเมื่อพระภิกษุรูปนั้นได้สังเกตเห็นป้ายรถโดยสารคันนั้นที่ได้รับอุบัติเหตุเป็นรถโดยสารคันที่จะไปจังหวัดนครราชสีมาที่ท่านมาไม่ทันนั่นเองจึงทำให้ท่านหวนกลับมานึกถึงปูตัวนั้นที่ท่านได้ช่วยชีวิตไว้ผลของความเมตตานี้จึงส่งผลทำให้ท่านรอดพ้นจากภัยอันตรายที่เกิดจากอุบัติเหตุนั่นเองจากคติสอนใจในเรื่องนี้ทำให้เราได้ทราบว่าการมีจิตเมตตาต่อสัตว์ที่มีขนาดเล็กๆในบางครั้งอาจจะมองว่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีความหมายใดๆเลยหากอานิสงส์ผลบุญตามส่งผลให้แล้วย่อมส่งผลได้อย่างมากมายดังเช่นเรื่องราวของพระภิกษุรูปนี้ที่ช่วยชีวิตปูเพียงแค่ตัวเดียวยังสามารถช่วยให้ท่านพ้นจากอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อย่างน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกราบสวัสดีครับ